สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนมีนาคมนะคะ มาดูไพ่พลังงานของคุณกันเลยค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ สี่ไม้ สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่พลังงานก็คือสี่ไม้เท้า จริงๆพลังงานของไพ่ใบนี้เป็นพลังงานที่ความร่วมมือร่วมใจหรือว่าการถูกก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งของความสัมพันธ์นะ แต่ว่า เอิ่มทำไมพลังงานของคุณเหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่ มันมีภาวะที่อยู่ในใจว่าเหมือนคุณรู้สึกว่า คุณมีความปรารถนาในใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณอยากให้มันพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งมากกว่านี้นะคะ อืม อ่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณคืออะไรคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณได้คบและได้คุยกับใครคนหนึ่งที่เหมือนเขาปิดบังตัวตนบางอย่างอยู่ บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน คุณรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำเหมือนมันไม่ใช่ตัวตนหรือว่าตัวจริงของเขา เขาปิดบังความลับหรือเรื่องเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ หรืออะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ภายในใจ คุณอยากให้เขาเปิดใจ ให้กับคุณนะคะ อือฮึ เนี่ย High Priestess เห็นไหม อืม คุณอยากเปิดใจให้เขาเปิดใจให้กับคุณนะคะ ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนกันแน่ อือฮึ แต่ไพ่ก็บอกว่าเขาก็เริ่ม เริ่มพูดอะไรบางอย่างแล้ว แต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับความสัมพันธ์ที่คุณเป็นณปัจจุบันนี้ แปลว่าตัวคุณเองเนี่ย เหมือนเปิดใจให้เขาเข้าใจเขาในทุกด้าน แต่ตัวเขาเองแหละที่ปกปิด ปิดบังอะไรบางอย่างในความรู้สึกในใจของเขาที่ไม่ได้บอกคุณ คุณอยู่ในภาวะที่อึดอัดเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อืม ทีนี้มาดูว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ บางท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุลนะจ๊ะ The Chariot ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศี กรกฎลัคนากรกฎ แล้วก็ The World อ่ะ ชัดเจนแล้วนะคะ คือความรู้สึกที่เขามีกับคุณก็คือว่าเขายังอยากคบกับคุณต่อไป อันนี้แน่นอนแล้ว Chariot นะคะ แต่อีกในหนึ่งค่ะ หนึ่งดาบนะคะ Ace of Swords คือความสัมพันธ์นี้เขาต้องการที่เขาอ่ะยังไม่อยากให้มันมีอะไรที่มันผูกมัดใบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเขาเองอ่ะเหมือนเขาอ่ะยังไม่แน่ใจ เพราะว่าตัวเขาอ่ะมีเกณฑ์ที่เขาอยากจะเดินทางไกลหรือว่า ไปโฟกัสเรื่อง เอ่อ ที่จะไปข้างหน้า ไม่ยังไม่คิดที่จะมองเรื่องของอนาคตอะไร ขนาดนั้นบางท่านคุยชาวต่างชาตินะคะ หรือเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหา คือมีปัญหากันในเรื่องของระยะทางด้วย ของในระยะทางด้วย นะคะ ของในระยะทางด้วย อือฮึ แต่มันมีอีกภาวะหนึ่งเข้ามานี้ในบางคนบางท่าน เขารอจดหมายจากใครคนหนึ่ง หรือรอเมสเสจจากใครคนหนึ่ง หรือรอดูสถานการณ์จากใครคนหนึ่ง นะคะ อาจจะ เป็นคนที่เขารักก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ เขาเคยมีใจผูกพัน เขาต้องการที่จะลืม หรือว่าเขาต้องการที่จะสะสางกับคนที่เขาผูกพันคนนั้นให้มันขาดนะคะ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม กรณีมีกรณีนี้มีเกณฑ์ที่ถ้า คนเป็นคู่กันแล้วมีปัญหา เขาคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่คบกันอยู่หรือว่าสถานะไม่ชัดเจน เขาอยากลองลองเริ่มต้นใหม่กับคุณนะในใจอ่ะ อืม นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ที่แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ Queen of Pentacles อือฮึ ความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างจะประคับประคองความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันไป เขาเองก็จะคอยมีพูดคุยกับคุณนะคะ คุณเองก็จะพูดคุยกับเขา แต่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไร reaction ไม่มี reaction อะไรใดๆเกิดขึ้น แล้วจะอยู่ในภาวะเนี่ย ถูกกักขัง นะคะ อยู่ในภาวะเดิมๆ อืม ไม่มีอะไรที่จะ ไม่มีคำตอบในความสัมพันธ์นี้ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์นี้พวกคุณ ก็เงียบกันไปค่ะ จู่ๆก็เงียบกันไปเลย ไม่เอาแล้วนะคะ เหนื่อย ทั้งๆที่มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีก อ่ะ เขาเองนี่แหละค่ะ จะเป็นคนกลับมาประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้อีกครั้งเมื่อคุณหายไปหรือเงียบไปนะคะ แล้วเขาจะชี้แจงเหตุผลนะคะ ให้หนึ่งเหรียญให้กับคุณได้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าเหตุผลอะไรบางอย่าง เขาจะพูดเหตุผลอะไรบางอย่างนั่นแหละ เป็นเหตุผลเพื่อให้คุณเข้าใจ และเพื่อให้คุณน่ะเปิดโอกาสให้ได้คุยกันต่อไป อือฮึ อือฮึ เขาจะถึงแม้ว่าคุณจะมีเรื่องระหองระแหงกันก็ตามทีนะ แต่เขาจะพยายามมาเพื่อกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณค่ะ อืม แต่ไพ่บอกว่าเหตุผลที่เขาพูดมันอาจจะไม่ค่อย make sense คุณเองก็อาจจะยังไม่เชื่อเท่าไหร่ แต่ดวงชะตาของพวกคุณยังไม่ขาดกันไง มันก็เลยทำให้ตัวค่ะ ตัวคุณเอง ยังให้โอกาสเขาอยู่ค่ะ อืม อ่ะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปักนี้นะจ๊ะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ คนโสดค่ะ หนึ่งใบ สี่เหรียญ จริงๆอ่ะ จะมีคนเข้ามาอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบชอบกักกักอ่ะ เข้ามาแบบกักกักอ่ะ แบบเข้ามาไม่เต็มที่ เข้ามาแบบหยอกหยอก ยังไม่คิดจริงจัง แต่ก็ชอบคุณนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟีลประมาณนั้น มีเกณฑ์ที่จะมาจากคนใกล้ตัวสังคมเพื่อนฝูงนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อืม ไพ่บอกว่าคุณควรเปิดใจนะคะ คุณควรเปิดใจหรือพูดจาด้วยเหตุและผลกับเขาไปได้เลย นะคะ อย่าเก็บความรู้สึกเอาไว้ มีอะไรที่คุณรู้สึกว่า สิ่งนี้ฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเค ฉัน ต้องการ เอ่อ ความเข้าใจ คุณช่วยแสดงอะไรบางอย่าง หรือพูดอะไรบางอย่างให้ฉันรู้สึกเข้าใจในจุดที่ฉันไม่เคลียร์ได้ไหม ก็พูดไป ถ้าเขาบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาก็ ทำได้แต่เพียง อย่างน้อยๆไพ่บอกว่าคุณได้พูดไปแล้ว เพราะที่ไพ่บอกงี้เพราะว่าสิ่งที่คุณพูดไปอ่ะเขาจะเก็บไปคิดทุกคำแล้ววันหนึ่งเขาจะมีคำตอบให้คุณ อืม ทีนี้มาดูค่ะกับสถานะคนมีคู่จ้ะ ความสัมพันธ์ช่วงนี้จะเป็นเดอะแบกหน่อยนะคะ คือแบกต่างคนต่างแบกความสัมพันธ์กันไป เพราะว่าอะไรคุณต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่หนักมากในช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คู่รักของคุณนะคะ และตัวคุณด้วย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เหมือนทั้งแบกเรื่องงาน แบกทั้งเรื่องความรัก ไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่มีอารมณ์หวือหวา ไม่ไม่ค่อยมีโมเมนต์ที่ดีๆเท่าไหร่ นะคะต่างคนต่างยุ่งจะห่างเหินกันนะคะ เออโอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูค่ะกับสถานะของ ไม่มีแล้วสถานะหมดแล้ว <laughs> การงานสิ นั่นไง เริ่มดึกเลยนะ อ่ะ การงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อย่างแรกสถานการณ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของการทำงาน อย่างแน่นอนแล้วถามว่ามีโอกาสตัดสินใจสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ โดยเฉพาะคนที่จะจะตัดสินใจเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่คุณจะต้องทำสัญญาหรือลงลงนามสัญญากันต่างๆ ก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะคะ แม้กระทั่งใครที่จะไปสมัครงานแล้วเขาเรียกไปสัมภาษณ์แล้วมีการเจรจาต่อรองในเรื่องของสวัสดิการหรือว่าเรื่องของการเงินก็จะสามารถเจรจาได้ไปในทิศทางที่ไม่เลวนักอะนะคะ อืม เป็นที่น่าพอใจทั้งสองฝ่ายอยู่ เอาอย่างนี้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้เป็นตามเงื่อนไขที่คุณตั้งไว้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นที่น่าพอใจทั้งสองฝ่าย นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่บอกอย่างหนึ่งเรื่องการงานคุณอย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะ มันเป็นวิถีชีวิตในการที่คุณ มันเป็นดวงชะตาที่คุณจะต้องได้เริ่มเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆอะค่ะ อืม นะ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ The Devil และ Page of Pentacles นะคะ มา The Devil นะคะ นี่ แล้วก็ Page of Pentacles แล้วก็สาม การเงินของคุณนะ จะบอกเลยว่ามันมีเกณฑ์ที่จะล่อยหลอและติดขัดอยู่นะคะ เหตุผลเพราะอะไรหรอ มันหาได้แหละ แต่เหตุผลเพราะช่วงนี้อาจจะมีภาษีสังคมเยอะ หรือจับจ่ายใช้สอยไปเที่ยว เจอเพื่อนฝูงนะคะ วันเกิดเพื่อนคนนู้นเกิดเพื่อนคนนี้ก็เลยทำให้การเงินแบบ มันจะมีช่วงแบบ เอ่อ ใช้เงินโดยใช้ โดยไม่ใช่ โดยใช้เหตุด้วยเหมือนกันนะคะ ต้องระมัดระวังการใช้เงินเหมือนกันนะ อืม หรือการถูกหลอกเนี่ย เดวิลก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะคะ จากเพื่อนฝูงสังคม นะคะ เนี่ยในเรื่องของการเงินนะนะ โอเคนะคะ จะลงทุนอะไรในเรื่องของการเงินก็ดูสัญญาอะไรให้ดีๆนะคะ อย่าใจใจว่าเพื่อนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ โอเค ก็นี่เป็นดวงทั่วไป อย่างที่บอกทุกอย่างคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมและรับฟังนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว รายละเอียดอยู่ใน description box นะคะ หรือว่าสแกนที่ คิว อาร์ code ได้เลยนะคะทุกคน โอเค โชคดี สวัสดีค่ะ